บ้านหลังนี้หรูหรา ร่มรื่น สงบ เป็นส่วนตัว อยู่ใจกลางเมืองเดินทางสะดวกมากค่ะ ที่บอกว่าอยู่ใจกลางเมือง เพราะว่าอยู่เส้นเกษตรนวมินทร์เดินทางเข้าเมือง เดินทางไปจุดไหนในกรุงเทพมหานครจะขึ้นทางด่วนสบายมากค่ะ ทำเลแบบนี้ บ้านหลังใหญ่แบบนี้คุณจะหาไม่ได้อีกแล้ว ในปัจจุบันราคาแบบนี้นะคะ บ้านหลังนี้พื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมากกว่า สี่ร้อย ตารางเมตรค่ะ ที่สำคัญก็คือว่ามี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัว และชั้นล่างมีห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะสำหรับผู้สูงอายุหรือจะดัดแปลงเป็นห้องทำงานก็สะดวกนะคะ สำคัญก็คือว่ามีสวนกว้างมาก หน้าบ้านไม่ติดกับใครค่ะ เพราะว่าด้านหน้าเป็นสวนส่วนกลางของหมู่บ้าน เป็นสนามเด็กเล่นของหมู่บ้าน และในสวนที่ร่มรื่นนั้นนะคะ มีบ้านรับรอง ซึ่งคุณจะสามารถดัดแปลงทำอะไรก็ได้ แต่ยืนยันนะคะว่าบ้านหลังนี้พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ ตัวบ้านที่มีประโยชน์ใช้สอยมากแบบนี้ ราคานี้คุณหาไม่ได้อีกแล้ว ใจกลางกรุงเทพมหานคร ไม่เชื่อใช่ไหมคะ ทำไมต้องถึงพูดแบบนี้ พากันไปดูเลยค่ะ ตอนนี้นะคะตั้มมายืนอยู่หน้าบ้าน เพื่อจะยืนยันความร่มรื่นของบ้านหลังนี้ เวลาที่ถ่ายนี่นะคะ เที่ยงตรงค่ะ สิบสองนาฬิกา แต่ดูสิคะว่าถ้าสามารถยืนอยู่ได้แบบไม่มีแดดส่องไม่ร้อนเลยนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ และหน้าบ้านนะคะก็เป็นสวนส่วนกลางของหมู่บ้าน หน้าบ้านนี้คือไม่เห็นบ้านใครไม่มีบ้านใครมาชนเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือว่าเป็นบ้านหลังมุมค่ะพื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางวา หลังใหญ่มาก มีสวนนะคะที่คุณจะสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจค่ะ จะปลูกผักจะเลี้ยงไก่ก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่ชอบเลี้ยงสุนัขตัวใหญ่ๆนะคะ สบายเลยทีเดียวมีที่วิ่งเล่น เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านค่ะ เดินเข้ามาในบ้านนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ลานจอดรถของบ้านนะคะ จอดรถได้ สี่ คันสบายสบาย เจ้าของบ้านเขามีรถ สี่ คันนะคะ ด้านข้างของตัวบ้านนั้นก็เป็นทางที่ไปในส่วนของแม่บ้านนะคะ เขามีการต่อเติมส่วนใช้สอยของแม่บ้านไว้แล้วเรียบร้อย เป็นที่เก็บของ เป็นที่ทำครัว เป็นที่ซักล้างของแม่บ้าน ไม่ปะปนค่ะ ทุกคนมีพื้นที่ส่วนตัว นี่คือส่วนหน้าบ้านค่ะ ร่มรื่น นี่ตอนเที่ยงนะคะเนี่ยตอนเที่ยง ร่มรื่นมาก หน้าบ้านร่มรื่นมากนะคะ ก่อนจะเข้าบ้าน เดี๋ยวเราไปเยี่ยมสวนกันก่อนนะคะ นี่ โอ้โห นี่เกษตรนวมินทร์ บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ คุณผู้ชมดูสวนสิคะ โอ้โห ใหญ่มากอะ่ะ แล้วก็คือต้นไม้นี่คือร่มรื่นนะคะ ต้นไม้นี่ร่มรื่นทั้งบ้าน นี่คือเรือนรับรองที่บอกว่าเป็นเรือนรับรองในสวนนะคะถ้าตอนบ่ายๆเนี่ยจุดนี้นะคะ สามารถที่จะมานั่งเล่นได้ หรือถ้าใครเป็นสายฟิตเนสออกกำลังกาย ตอนนี้เจ้าของบ้านเขาปรับเปลี่ยนเป็นห้องฟิตเนส หรือคุณจะทำเป็นห้องรับรองแขก เป็นห้องนั่งเล่น เป็นห้องทำงานได้ แล้วแต่คุณเลยค่ะ สะดวกสบายนะคะ และข้างบ้านนะคะ มีระเบียงด้านข้างค่ะ พอเราออกมาเล่นนั่งเล่นตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ จะเดินกลับเข้าบ้าน คุณสามารถเดินกลับเข้าทาง ระเบียงข้างบ้านตรงนี้นะคะ เป็นช่องประตูที่เดินเข้าด้านข้างบ้านได้ด้วยค่ะ เข้ามาดูในบ้านกันเลยค่ะ พอเดินเข้ามาเนี่ยนะคะ นี่เป็นส่วนที่เราสามารถใช้เป็นห้องนั่งเล่น ห้องรับรองแขกได้นะคะ ตรงนี้เป็นกระจกที่เป็น glass house นะคะ แสงส่องเข้ามาเต็มที่ ยืนยันนะคะว่าตอนนี้เที่ยงตรงค่ะ แต่แบบว่าสบายอะ่ะไม่ร้อนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะปิดม่านเพื่อความเป็นส่วนตัวเขาก็ทำม่านไว้ละเรียบร้อยนะคะ มีทั้งมุ้งมุ้งลวด มีทั้งผ้าม่านด้วยนะคะอ่ะจากจุดนี้นะคะ เดินขึ้นไปบนสเต็ปเล็กๆตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็นส่วนนั่งเล่นพักผ่อนอีกจุดหนึ่งนะคะ มองเข้าไปก็เห็นสวนหลังบ้านและสวนข้างบ้านเดินออกทางนี้ได้นะคะ จุดนี้ก็คือจุดห้องรับประทานอาหารของบ้านนะคะ บ้านนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะมี built-in บางส่วน แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวแบบนี้ ตามรสนิยมการตกแต่งของเจ้าของบ้านนะคะ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์นี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้อย่างดีทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ บาร์นี้นะคะต้าชอบมากเลยค่ะสำหรับคนที่สังสรรค์ในครอบครัวแล้วก็ว่าชวนเพื่อนมาปาร์ตี้กันนะคะ นี่เราสามารถที่จะเสิร์ฟเครื่องดื่มได้หรือว่าปรุงอาหารนะคะเป็นครัวฝรั่งปรุงอาหารที่อาจจะไม่มีกลิ่นแรงได้ มีเตาไฟฟ้าไว้เรียบร้อย มีเครื่องดูดควันเรียบร้อย นี่ตู้เย็นตั้งตรงนี้นะคะ นี่คือ ไอซ์แลนด์กลางห้องด้วยนะคะ อ่างล้างจานตรงนี้นะคะ ใหญ่มากเลยทีเดียว นี่เป็นส่วนครัวฝรั่งส่วนเตรียมอาหาร แต่ถ้าอยากทำอาหารหนักๆ นี่เลยค่ะ ครัวค่ะ ครัวไทยอยู่ด้านนี้เปิดออกไปนะคะ ก็เป็นครัวไทยที่สามารถที่จะปรุงอาหารหนักๆ ผัดกะเพรานะคะ สเต็กนะคะ หรือว่าทอดปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียบร้อย แล้วก็ด้านหลังจะเป็นส่วนของแม่บ้าน มีห้องน้ำแม่บ้าน มีห้องนอนแม่บ้านอยู่ด้านหลัง แบ่งสัดส่วนชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะพาไปที่บ้านหลังนี้ก็คือห้องนอนค่ะ ชั้นล่างเนี่ยนะคะ มีห้องนอนนะคะจากส่วนรับประทานอาหารเดินเข้าตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ต่อเนื่องเลยนะ นี่เราไม่มีคัดเลยนะคะ นี่คือห้องนอนค่ะ ห้องนอนด้านล่างนะคะ นี่เขาเจ้าของบ้านทำเป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็คนที่นอนในห้องนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเทควิวสวนได้สบายสบายเลยทีเดียวนะคะ และในห้องนอนนี้นะคะ ก็ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้เรียบร้อยนะคะ และก็ห้องน้ำค่ะ มีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนเล็กชั้นล่างของบ้านด้วยค่ะ ย้ำหลายครั้งนะคะ ย้ำกันหลายครั้งนะคะว่าบ้านต้องมีห้องเก็บของ ถ้าบ้านไหนคุณไปดูแล้วไม่มีห้องเก็บของ คุณอยู่ไปนานๆ บ้านคุณจะรกค่ะ บ้านหลังนี้ห้องเก็บของนี่ใต้บันไดนะคะ ใหญ่มากค่ะ เป็นห้องเก็บของที่เราเข้าไปได้ทั้งตัวเลยอะค่ะ แล้วก็เจ้าของบ้านเขาก็วางไว้มีชั้นนะคะ เรียงเขาใช้เก็บรองเท้าใช้เก็บอุปกรณ์กอล์ฟต่างๆได้นะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ built-in นะคะ เป็นนี่ตู้เก็บรองเท้าเรียบนะ อีกได้ได้อีกอะใส่ได้เป็นร้อยร้อยคู่เลยทีเดียวค่ะ built-in ตู้เก็บของนะคะ แล้วก็ชั้นวางของนะคะ จุดนี้เป็นจุดห้องน้ำค่ะ เป็นจุดห้องน้ำของบ้านนะคะ เป็น powder room นี่เป็นห้องน้ำห้องที่ห้าของบ้านนะคะ อ่า เราจะเห็นนะคะว่ามีประตูอีกบานหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นประตูที่เข้าจากลานจอดรถนะคะ ถ้าเราถือของมาเราก็อาจจะเข้าประตูนี้ได้นะคะ หรือจะเข้าประตูด้านหลัง ซึ่งเป็นในส่วนของแม่บ้านที่เข้าไปที่ครัวได้นะคะ จากจุดนี้ขึ้นไปชั้นสองกันค่ะ แต่อยากจะให้ดูนะคะ ด้วยความที่บ้านนี้หันไปทางทิศเหนือ ตอนที่ตากำลังเดินขึ้นบันไดเนี่ยนะคะตากำลังเดินขึ้นทิศเหนือค่ะ ก็จะเห็นโถงบันไดที่สว่างค่ะ นำแสงสว่างเข้าบ้านนะคะ ขึ้นมาชั้นสองนะคะ คุณผู้ชมคะ มองแบบนี้ดูเหมือนว่าเฮ้ยบ้านนี้เนี่ยทำไมมีประตูปิดค่ะ เขาจัดสัดส่วนของบ้านไว้นะคะ ประตูนี้เปิดออกมา นี่ค่ะ เขาเจ้าของบ้านทำเป็นห้องพระค่ะ นะคะ สวยงามมากทีเดียวจัดสัดส่วนลงตัวนะคะ และตรงจุดกลางบ้านที่เป็นห้องพระนี้นะคะ จ่ายไปด้านซ้ายเป็นห้องนอนใหญ่ Master Bedroom ด้านขวามีอีกสองห้องนอนนะคะ ซึ่งทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัว เริ่มจากห้องนอนใหญ่ของบ้านก่อนนะคะ ดูสิ โอ้ประตูนี่คือไม้อย่างดีเลยอะค่ะ โอ้โห นี่คือ Master Bedroom นะคะ Built in ตู้เสื้อผ้า Built in ตู้เก็บของสำคัญสำคัญไว้เรียบร้อยนะคะ และจุดสำคัญของ Master Bedroom ก็คือว่า หน้าบ้านค่ะ เราสามารถที่จะ take view สวนสาธารณะของหมู่บ้านด้วย หน้าบ้านเป็นสวนสาธารณะนะคะ มองไปเนี่ยไม่ติดบ้านใครเลยค่ะ ไม่มีบ้านใครมาเกะกะบังสายตา มีระเบียงส่วนตัวของเราใน Master Bedroom นะคะ และจะพาไปดู Walk-in Closet ใน Master Bedroom นะคะ โอ้โห มีโต๊ะแต่งหน้าอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องเสื้อผ้าใหญ่มากนะคะ และห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำใหญ่มากค่ะ มี อ่างล้างหน้า His and Her มีส่วนที่เราจะยืนอาบน้ำอยู่ในตู้นะคะ แล้วก็ยังมีตู้เสื้อผ้าอยู่ในห้องน้ำด้วย และก็มีอ่างอาบน้ำอยู่ตรงระเบียงด้วยค่ะ ถ้าใครอยากจะอาบน้ำใต้แสงจันทร์นี้ ถือว่าคุ้มค่าทีเดียว นี่เป็นห้องน้ำที่ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากที่เราสามารถจะออกกำลังกายในห้องน้ำนี้ก็ได้นะ มาซ้อมเต้นรำอยู่ในห้องน้ำนี้ก็ได้ นี่เป็นห้องน้ำในห้องนอนใหญ่ของบ้านค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสองห้องนอนที่อยู่บนชั้นสองเช่นกันค่ะ สองห้องนอนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาไปห้องนอน ทางด้านขวามือนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนที่อยู่ในส่วนหน้าบ้านนะคะ นี่ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้เรียบร้อย เตียงนอน โต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นมุมที่สามารถที่จะ take view สวนได้นะคะ ของบ้านนะคะ และห้องนอนที่ชั้นสองนี้มีห้องน้ำในตัวเช่นกันค่ะ นี่เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าคือบ้านนี้เขาเปลี่ยนกรอบประตูใหม่หมดนะคะ ประตูสวยมากค่ะ ประตูไม้แท้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นห้องนอนของอาลูกสาวค่ะ มี walk-in closet นะคะ ใหญ่มาก เตียงนอนที่ค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวนะคะ และก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ บ้านนี้เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ที่อยากจะอยู่ในเมือง อยากจะอยู่กลางเมือง ไม่อยากเดินทางไกล แต่ต้องการพื้นที่เยอะ เหมาะมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่านี่คือทำเลเกษตรนวมินทร์หมู่บ้านลัดดารมย์ Elegance เกษตรนวมินทร์อยู่ซอยรามอินทรา สิบสี่ นะคะ ต้องถือว่านี่เป็นทำเลใจกลางเมือง ย่านรามอินทราที่น่าสนใจมากๆ พื้นที่ของบ้านหลังนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยมากกว่า สี่ร้อย ตารางเมตร มีเรือนรับรอง มีห้องนอน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำนะคะ และด้านหน้าบ้านนี้ไม่ติดกับบ้านใครค่ะ เพราะว่าเป็นสวนของโครงการนะคะ เป็นสนามเด็กเล่นพักผ่อนของโครงการ และเป็นบ้านหลังมุมนะคะ ใครบอกว่าอยากจะอยู่ในเมือง แต่อยากจะทำสวนเล็กๆอยู่ในบ้านเหมาะที่สุดเลยค่ะ หลายคนบอกว่าอาจจะอยากเลี้ยงไก่ โอ้โห ที่นี่ก็เหมาะค่ะ ไก่ตัวเล็กๆนะคะ สองสาม ตัววิ่งอยู่ในบ้านนะคะ ได้บรรยากาศเลยทีเดียว จุดที่ใต้ยืนอยู่นี้ก็คือเป็นสวนข้างบ้านนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ในบ้านก็จะสามารถมองออกมาเห็นลูกๆนะคะ นั่งพักผ่อนเล่นอยู่ตรงนี้ได้นะคะ ใครที่สนใจบ้านหลังใหญ่ใจกลางเมือง ราคาแบบนี้พื้นที่แบบนี้ยืนยันว่าหาไม่ได้อีกแล้ว มีหลังนี้หลังเดียวค่ะ